น่าจะน่าจะเอาเพลงบอดี้ไปว้าวสักหน่อย
แส
<laughs> อยากได้พาโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวขอโทษครับ
เมื่อก่อนผมเคยผมเคยซ้อมเพลงขอบฟ้าอยู่แล้วก็วากวากแทนอะไรอย่างเงี้ยครับซ้อมกับ
อ๋
อ๋อ
รุ่นรุ่นพี่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ถ้าสะดวกทำนะถ้าไม่สะดวกไม่ทำ
อะไรอะไรอะไรสะดวกอะไร
คือ ถ้าเกิดเอาเพลงอ่ะ เอาเพลงบอดี้อ่ะ
บอดี้บอดี้บอดี้
อ่าครับ
เอ่อเพลงที่ไม่ได้วากอ่ะแล้วมาทำให้เป็นแบบนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ผมอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อ่านันทำเพลงเลยเบสทำเพลงเลย
โอ้
โอ้ย
กลับไป เดี๋ยวคุยกับพี่โอ๊คเลยครับ
นิดเดียวท่อนเดียวท่อนเดียวเพลงอะไรก็ได้ที่ที่นึกออกอะไรเงี้ย
มีอะไรก็ได้ที่นึกออกของบอดี้
เออ
อ่ะร้องเลยครับ
ลอง
กลับบ้าน
เออ
เลยจะ
กลับบ้านไปเปิดโปรเจกต์เลยนะ
ติดลิขสิทธิ์ไหมไม่เนาะ
มาเอาร้องอย่างเดียวร้องอย่างเดียวอยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบ
วงนี้แม่งดุด้วยลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ฮะ
วง
เดี๋ยวให้เจ้าของค่ายเคลียร์ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราจะพาเจ้าของค่ายมาคุยด้วย
อ่า
แน่นอน
คืออยากรู้จริงๆอยากรู้ว่าการไปเอาท่อนธรรมดาแล้วมาเป็นเสียงของเรามันจะออกมาเป็นยังไง
อ่า
อ่าเมื่อกี้ผมพูดพูดถึงขอบฟ้าผมเอาเอาขอบฟ้าก็ได้
ขอฟ้าเลยแล้วกันเนาะ
อ่าลองลองดู
กาฟ้า ต้องกลายเป็นชาวที่ผ่านไปทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้ จบแล้วไม่เหลือสักอย่าง
เฮ้ยเฮีย วันว่ะ ให้พี่ตูนพักให้พี่ตูนพักเอาน้องไป
สงสารพี่ตูนเลย
เอาน้องไปเอาน้องไปไอ้เหี้ย
จิบจิบน้ำได้จิบน้ำได้
เหี้ยจิบน้ำจิบน้ำให้พี่ตูนพัก
เฮ้ยของจริง
โอ้ย
ไอ้นี่เสน่ห์อีกดอกแล้วนะเสน่ห์ครั้งดอกใหญ่เลยเนี่ย
เสียง อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า แตกยับเลยทำไปเป็นเอฟเฟกต์ถ้าเป็นเอ้ฟเฟกต์นี่คือแบบอะไรดีวะพี่บิ๊กมัฟหรืออะไรดีวะฟับ
โอ บิ๊ก กูว่าเกณฑ์บิดสุดอ่ะเออ
บิดเกมสุดนะเออแตกยับเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ผมอะถ้าเกิดผมเป็น ถ้าเกิดเขาเล่นอยู่บนเวทีนะแล้วผมเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้วถ้าผมเดินอยู่อะแล้วเจอเสียงนี้ไปผมว่าหันหันมองอะนะ
ครับ หันควับเลยนะ
เออคือแบบ
เฮ้ยร้องอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับ
พลังพลังมันนำมากนำมาก
เออ
ครับผม
แบบดีมากอะดีตรง
ขอบคุณครับพี่ปีขอบคุณครับพี่ป้อมครับขอบคุณครับ
โอ้ตบมือเลยครับ ผมยินดีมากที่มีมีแนวนี้ในไทยแล้วก็แนวนี้กำลังเป็นที่รู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นรู้จักยากขึ้น
เฮ้ย ของจริงอ่ะของจริงของจริง